อ๋อดูลิ้นพวกเราสิทำไมยาวขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวทุกคนหยุดก่อนทุกคน นี่มีคนหนึ่งแปลกไปอ่ะ
อะไรเหรอ
ทำไมเจ้าหมีลิ้นไปอยู่ตรงตา ดูดิ
แค่นี้ก็ดีแล้ว
ลิ้นไปอยู่ตรงตาได้ยังไง โอเค
ลิ้นไปอยู่ตรงตาเพราะว่าดูบนหัวสิบนชื่อเขาน่ะมีอะไรอยู่น่ะเห็นไหมน่ะ
VIP ด้วยนะครับโอเคทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่นแมปลิ้นตีกันนะครับซึ่งเข้าไปในนี้นะครับมันก็จะเป็นตีกันอย่างนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะนี่จะ battle กันนะครับ ว่าลิ้นใครเนี่ยโหดกว่ากันดูโอ้โหเจ้ากบมาตีเจ้ากบเร็วตีเจ้ากบนี่ประมาณนี้ เป็นไงอุ้ยตกลาวาไปเลย <laughs> นี่ครับเขาปาถังขยะมาได้นะครับเราต้องระวังนะครับเราสามารถ dash ได้นี่ dash ได้แล้วก็ใช้ skill กดเลขหนึ่ง speed ปึ๊บแล้วก็ตีได้เหรียญด้วยอุ้ยเจ้าหมีขอโทษเฮ้ย speed ตีนี่อุ้ยอย่าเพิ่งอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว dash หลบก่อน dash หลบก่อนฮึบ อ๋อโดนคูบอดี้ตีเฉยเลยเมื่อกี้ skill เรา speed ใช่ปะอันนี้เราสามารถซื้อลิ้นได้นะครับ150 buy เลยนี่ลิ้นเราก็จะเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นลิ้นแบบลิ้นถังขยะนะครับ skill ก็จะเป็นแบบปาถังขยะไป สมมติว่าเราจะปาใช่ไหมปา ปึ๊บอย่างนี้เห็นปะทุกคนก็จะโดนขยะกันหมด ปึ๊บปานี่เอาไป ตี ฮึบ dash หลบ dash หลบ dash หลบ มา ปาปึ๊บ โดนอ้วกไปซะให้เขาลงลาวาให้ได้นะครับ อุ้ยอ้วกอีกแล้ว โอ้แล้วเขาก็ตีซ้ำเอาไป นี่ตกไปเรียบร้อยตกลาวาไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยทำไมลิ้นสีทองอะ
ลิ้นทองลิ้นทอง
เดี๋ยว เฮ้ยนี่แน่มานี่แน่โอ้โหยายจะตายแล้วคุณยายจะมาทำไมเล่าโอ้
ปกป้องแก
โอ้ยคุณยายจะตีฉันช่วยด้วยแอก ซื้อลิ้นใหม่ดีกว่า knock back skill เดี๋ยวขอลอง skill ก่อนนะครับอันนี้450เป็นลิ้นสีฟ้ามาไปลอง skill กัน skill อันนี้ คืออะไรอ๋อลิ้นยาว ลิ้นเหมือนแม่นาคมาตีคนนี้ก่อนอ่ะเล็งคนนี้ ไป ฮึบ ไป ตกลาวาไป ฟึบอุ้ยลิ้นทองลิ้นทอง ยืดลิ้นยืดลิ้น ยะยะ นี่ ลิ้นยาวปื๊บลิ้นยาวไปไหน เจอกันหน่อย skill cooldown นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ย เกือบตกโอ้ตกโห ตกพอดีเลย เฮ้ยอันใหม่800โอเคขอดู skill อันใหม่ก่อนว่าเป็นอะไรเหมือนเป็นหิน โอ้ลิดิโอ้ อุ้ยอันนี้โหดอุ้ยถังขยะว้า เจ้าหมีตีมันจับมันจับมันโอ้โหจับ <laughs> ทำได้ไงอ่ะ
ตกไป
โอ้
ลิ้น
นี่แน
ยาว่ลิ้นยาวลิ้นยาว
นี่เอาไปโอเค skill จะมาแล้ว ตีมันเฮ้ยจึ๊บ
ลิ้นสัตว์น่ะลิ้นสัตว์น่ะ
ตี ลิ้นทองเจ้าหมีลิ้นทองนะครับ ดูจับอีกแล้วเจ้าหมี
นี่ไปเลย
ไป ตีมันตีมันทึบเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
นี่ เรียบร้อยเลย
เฮ้ยจะตกแล้ว ตกไปเรียบร้อยดิตกไปซะ ระวังระวังถังขยะพวกเรา ว้าเอา ตกเฉยเลยมีซื้อแบบอันนี้ด้วย299ได้เงินเยอะขึ้นมั้งอันเนี้ยเฟิบขอซื้อก่อนนะเดี๋ยวฉันเปลี่ยนลิ้นก่อนละกันตังถึงแล้วเรียบร้อยเป็นสีทองจะได้ skill ใหม่นะครับมาลองกันว่าจะเป็นอะไรอันนี้ นี่ มาแล้วขอทดสอบสักตัวหนึ่ง นี่ละกัน ปึ๊บคืออะไรอ่ะทำไมมันพุ่งไปอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตีตัวนี้ เฮ้ยเจ้าหมีมันคืออะไรอ่ะ
มันคือจับยกนี่มันคือจับมาหมุนใช่ใช่แต่ละ
อ๋อจับยกเหรอ
skill มันไม่เหมือนกัน นี่เจ้าต่อตอปิโดแกต้องตบมันนะให้มันตกหน้าผามันจะได้คะแนนเยอะ
หรอแต่ว่าฉันยังใช้ skill ไม่ได้เลยเนี่ยยังจับยกไม่ได้เลย
มันไม่ได้เยอะหรอก กดเลขหนึ่งต้องค่อยๆเนี่ยได้แล้วเนี่ยมัน skill เนี่ย
ขอลองจับ ปึ๊บ
ว้า
อ๋อ
วมันจะกิ้งอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ๋อเข้าใจละโอ้แต่เลือดพวกเราน้อยมากโอ้ยอ้วกอ้วก
นี่ เอาเหรอเดี๋ยวเรียกให้ล้มเลยเดี๋ยวเรียกให้ล้มเลยเดี๋ยวก่อน
โอ้เดี๋ยว
เรียกให้ล้มเลย
เจ้ากบใจเย็น นี่เอาไปนี่ โอ้ไม่ แอกอ๋อมันมี VIP ด้วยทุกคนไหนดูซิมันได้อะไรบ้างโอเคเราเป็น VIP แล้วขอไปลองหน่อย skill มันจะแตกต่างไหมอันนี้เราใช้ลิ้นสีทองอยู่นะทุกคนอันนี้ละกันขอลองดูชาตินี้ ชึบ เอาตกไปเฉยเลยนึกว่า VIP จะไม่โดนลาวานะครับมาแล้วฉันมาแบบ VIP ขอลองหน่อย ฮึบโอ้ ก็เหมือนเดิมนี่นานี่แหละนี่เจ้าหมี แกจับยังไงอ่ะ
เดียว แกต้องไปใกล้ๆไปใกล้ๆใช่ป่ะแล้วกดเลขหนึ่งแล้วก็พยายามเหวี่ยงให้มันตกเนี่ย
หรอ
มันตกเหวเนี่ยใช่มันจะหา
ไปใกล้ๆหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างไอ้ตัวเดียวเดียวมันเห็นมันวิ่งมาหาฉันป่ะเนี่ยเรียบร้อยแล้วมันตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะ
นี่ไง
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเมื่อกี้ฉันเห็นนะว่าแกใช้ผิดลิ้นน่ะ ลิ้นที่แกใช้เป็นสีทองธรรมดา มันไม่ใช่ VIP
เอาหรอ
ใช่ VIP มันจะมีเรืองแสงดูดีๆ
ไหน ไหนขอกลับไปก่อน
มันเขียนว่า VIP
อ๋อ VIP ลิ้นสีทองอันนี้นี่ไง
ใช่อันนั้นแหละ very good อันนั้นน่ะ
อ๋อ โอเคขอลองอ๋อนี่ไงจับได้อ๋อ เข้าใจแล้วนี่คือลิ้น VIP นะครับทุกคนมา ได้แล้วลิ้น VIP มาแล้วลิ้น VIP อุ้ยสะบัดไม่โดน ตีไปก่อนตีไปก่อนตกไปแล้ว ตกไป ตกไป โอ้ฉันมีลิ้นด้วยโอ้ยลิ้น VIP เจ้าหมี
นี่แด่ลงดินเลย
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
นี่ นี่
เอาลากมาลากมานั่นแหละ
ฉันมีอะไรให้ดูด้วย
นั่นแหละเรียบร้อย
นั่นแหละลิ้น VIP แล้วแล้วแล้วตัวไหนนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่แหละ
เอาตก
ตกไปซะ
โดน
ลิ้น VIP ลิ้น VIP
จับไปเลยเจ้าหมี
นี่แน่
ลงแล้ว
ซื้อใหม่มะขอลองนี่อันนี้เดี๋ยวซื้อให้เพื่อนๆดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนี่มาแล้ว skill ใหม่ลิ้นใหม่ของฉันนี่เอาทำไมลิ้นเป็นแบบเนี้ย ว้าว
ได้ได้อุ้ยตัวตีเจ้า
ว้าว
อุ้ย
เอ๊ะ
นั่นมันลิ้นฟันปลอม
ว้าวเป็นลิ้นฟันปลอมทุกคนมาเจอลิ้นฟันปลอมหน่อย
อะไร
นี่
มันแล้วมันแล้ว
นี่โอ้โหเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เฮ้ยแดดนี่ตี ลิ้นฟันปลอมปึ๊บเขมือบโอ้ชุลมุนสุดๆตรงกลาง หลบไป นี่แน่ เจอลิ้นฟันปลอมของฉันหน่อย ลิ้นฟันปลอม
นี่แน่นี่เท้าเหรอ
ฮึบ โอ้โอ้โอ้ ยะ โอ้
ลิ้น
โอ้โหชุลมุนมากตรงนี้ฟันปลอมฟันปลอมยังไม่มาฟันปลอมยังไม่มา มาแล้วฟันปลอม
อย่าเวียงหนี
เฮ้ย หลบมาทางนี้ นี่ไปตกลงไป
หนีลุงมันหนีลุงมันลุงมันลุงมันอุ้ย
อย่าไปยุ่งกับฉันเฮ้ยแดดไปแล้วด้วย แดดไปแล้วด้วย
เรียบร้อยตบน้ำหน้า
ฟันปลอมไปเฮ้ยไม่โดนใครเลย ถอยก่อน นี่เอาไปโดนกับฉันเหรอเอาไป ได้ลิ้นใหม่แล้วนี่ 2004 ดูซิว่าอันนี้มันใช้ skill อะไรนะครับทุกคนนี่เป็นอย่างนี้โอ้ขึ้นสนิมเลย <laughs> ไหนทดสอบสักคน ฝั่งนี้ดีกว่า
อย่ามาทดสอบฉันนะ
อ๋อมันเป็นเหมือนหนามทิ่มหรออ๋อเข้าใจแล้ว เอ้ยเอ้ยมา หนามทิ่ม หนามทิ่มมันไง นี่ ลิ้นสนิม ลิ้นสนิม แล้วก็หนามทิ่มเอาไม่โดน เรียบร้อยไปแล้วทำไมรู้สึกยิ่งอัปเกรดแล้วมันยิ่งแบบพลังอลังการมันน้อยลง นี่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เขาลิ้นธรรมดา ปึ๊บ เราไม่ได้ใช้ลิ้น VIP ตอนนี้แต่รู้สึกว่าลิ้น VIP จะดีสุดโอ้ยเจ้าหมีจับแล้วจับแล้ว
ไอ้ดิโยไอ้ดิโย
ไปเรียบร้อย
ว้า ไม่ใช่ ด้วยเก่ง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 
เอาเจ้าหมี
ลิ้นห้อยเลย
โอ้โห
ลิ้นห้อยเลย
สภาพเมื่อกี้มันชุลมุนมากๆเลยเรามาดวลกัน4คนไหม
อะไรมาดวลกันสี่คนอยากเปิดตัวเข้ามาเลย
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
เลยมาเยอะ
ไป
มาเลย
เดี๋ยวดูแล้วกันนะ
เจอแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรารู้เลยใครของจริง
เจอ ไหน
ผมมาของแท้
นี่
แห่อะไรอ่ะฮะ
มานี่เลย
อะไรล่ะคุณยาย
ไหนมาดิมา
เอาเหรอ
เลย
กูจะเอาใช่ไหม
ไหน
มา
นี่แน่ นี่แน
นี่ไงเปิด
เอา
่
ได้ได้ได้เปิดก่อนเหรอนี่จับโยนเลย
ก่อนได้เปรียบ โอ้ วะเดี๋ยว
นี่ชอบใช่ไหม
โอ้
นี่แน่ครูบอลหญิงอ่ะนี่อ้า
นี่ไงล่ะอย่านะอย่านะอย่ามานะอย่ามานะหมีนะอย่านะอย่านะ
อะไรอะไร
นี่
แน่จริงก็เดินมาดิ
นี่ skill หมานี่
speed นี่แน
skill ห่มา
ปีดเหรอโอ้โอ้ นี่เจ็บโอ้คนหน้าคนแก่
อุ้ย
มาดิครับ
อย่า
ลิ้น อยู่ลิ้นเหรอนี่
ก็มาดิครับ
อะไรอ่ะจะลิ้นเหรอ
คุณยายคุณยายคุณยาย
ก่อน
นี่คุณยายคุณยาย
โอ้ my god
อุ้ยกูจะเอาใช่ไหม
โอ
คุณ
นี่แน่เดี๋ยว
้
ยาย
แกตกลาวาแน่นี่แน่
โอ้ โอ้ยแฟนคลับบอกพี่ต่อนี่เอาแฟนคลับพี่ต่อไม่ใช่แฟนคลับหมีใช่ไหมจับ
เอา
โยนไปเลย
โยนเลย
นี่เจ้าหมี
นี่แน่ปิวตกไปเลยแฟนคลับพี่ต่อเนาะต้องบอกแฟนคลับหมีหมีจะไม่แกล้งนี่ไง
หน่อยเจ้าหมีจะตายแล้วเจ้าหมีจะตายแล้วนี่แน่
ว่า เอก
เรียบร้อยคุณยายคุณยายมาคุณยายลายต่อไปคุณยายลายต่อไป
นี่ไง เอาใช่ไหมต่อ นี่แน่แก
จะเอาเหรอ
ยายต่อ
นี่
เจอแน่ก่อน
แดชแดช
นี่แน่คุณยายเหรอ นี่แน่
โอ้
เนี่ย
นี่เจ้าหมี
นี่แน่ปิว
นี่ตีเจ้าหมีตีเจ้าหมีก่อนตีเจ้าหมีก่อน
บอก FC FC เหรอ
เอาเหรอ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 
FC แจ้ง FC อ่ะ
นี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ ฮะ
พิมพ์หวัดดีน้องเขาก่อนแป๊บนึง
เอาเหรอเอาเหรอ
นี่ไง
หวัด ดีจ้า
เดี๋ยวนะมีพี่หวัดดีด้วย
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
นี่แกนี่
อุ้ย
หวัดดีจ้า
กูจะเอาหัวไข่ไก่นี่แน่
อะไรอ่ะ เอาเหรอ
นี่
เอาดิ เอาดิเอาเขาอุตส่าห์มาหวัดดีเขาอุตส่าห์
เอาเหรอแกนี่
FC
นี่ตีเจ้าหมี
เจ้าต่อตอร์ปิโด
เอาเหรอแกนี่
อย่าทำผม
นี่
อย่าทำหนูอย่า
แกเจ็บฉันแน่
เฮ้ย
ช่วย
อย่านี่แน่
อ้า
ตีโอ้ย
ไปเรา
เอาเหรอครับเอาเหรอครับ
นี่แน่ นี่แน่
อ๋อ
เอาเหรอเอาเหรอ่
นี่แน
เอาเหรอ
นี่แน่
นี่แน่
นี่ไง
ตะลุมบอลตะลุมบอลตะลุมบอลเรียบร้อยตัวแตก
เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
โยนไปเลย นี่แน่
เอา
วายวายวายสมน้ำหน้าวายวายวาย
อีกตัวหนึ่งฮะ
นี่ได้ลิ้นเรนโบว์ละ 3,000 จัดไปลิ้นเรนโบว์มาแล้วลิ้นสายลุงนะครับนี่เป็นไงล่ะทดสอบ กิ้งกิ้งกิ้งอุ้ยเจ๋ง สุดยอดลิ้นเรนโบว์เจอกันหน่อยดีเอาสิ เอาดิลิ้นเรนโบว์ครับ ลิ้นเรนโบว์ลิ้นเรนโบว์มา เฮ้ยจุบ ไปแล้วหมุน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 ปุ๊บแล้วก็ตีต่อโอ้โหสุดยอดสามารถหลบได้แล้วก็โจมตีได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย แดด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไถไถไถ โอ้ เราเติมอีก259 Robux แล้วกันโอเคเติมละแล้วก็นี่อันนี้ดูซิว่าลิ้นอันนี้จะเป็นยังไงรู้สึกจะมารีวิวแบบ skill ลิ้นอย่างเดียวด้วย <laughs> ปึ๊บ นี่ครับลิ้นน้ำหมึกนะครับมาดู skill กันว่าทำอะไรได้บ้างขอลองมา
นี่แน่
อุ้ยเป็นน้ำหมึกอุ้ยโดนน้ำหมึกไปแล้วมองไม่เห็นแล้วสิ skill น้ำหมึกนี่ โอ้โดนโดนโดน ชึบเอาไป เหมือนจะแรงขึ้นป่ะทุกคน แล้วก็ delay แบบแป๊บเดียวอ่ะใช้ skill ได้แล้วอ่ะฮึบ นี่ ปึ๊บโดนไป วืบน้ำหมึก อ๋อโดนแล้วจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้เราโดนนะครับทุกคนอันสุดท้ายนะครับจะเป็นลิ้นลาวานะครับแต่ว่าพอมาด
อย่าให้ล้มเลย
ู <laughs> VIP นะจะเป็น damage 8แต่ว่าลาวา
อย่าให้ล้มเลย
damage 14แต่ skill ของ VIP น่าจะดีกว่านะเดี๋ยวมาลองดูลาวากันโอ้ยโอเคได้ลิ้นลาวามาแล้วนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไง
อย่าให้ล้มเลย
skill มาแล้ว ลาวาตูมอ๋อเป็นลาวาแบบพุ่งไปอย่างนี้ก็ damage ก็น่าจะแรงขึ้นเฮ้ยนี่แหละ นี่ damage แรงขึ้น นี่ตีซ้ำตีซ้ำ นี่แน่เรียบร้อยหูแรงมากทุกคนเอาไป ฟืบ ดูหูลาวาอ๋อเป็นแบบอบูเคนนะครับพุ่งแบบเป็นแนวตรง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจับฉันทุ่ม อุ้ยอุ้ยเอาเหรอเอาเหรอรอ skill ก่อนรอ skill ก่อนรอ skill ไป บูเคนเอาไม่โดนมาตกลาวา ตกลาวาไปเฮ้ยจะมีคนสวมรอยโอ้ มีคนสวมรอยข้างหลัง
เจ้าต่อตอร์ปิโดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างลาวาเนี่ยมาเจอคนนี้ ตกไปซะเรียบร้อยเอามีแฟนคลับมาทักนะครับโอ้ยอุ้ยแฟนคลับทักอย่างนี้เหรอ ทักอย่างนี้เหรอ อีทักอย่างนี้ เอาไปบูม ดี อ๋อเจ้าหมีเกิดมาแล้วเหรอ
เกิดมาทั้งทีเป็นได้แค่หมี
อุ้ย พระจีวรพระจีวร
ที่เอา
มีคนใส่จีวรมา
วอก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 
ลุมจีวรก่อน
ปาราชิกนะบอกไว้ก่อนทำอย่างเงี้ย
นี่แหละแต่ว่าสรุปก็คือลิ้นอันนี้แรงนะครับแต่ว่าต้องใช้ skill ให้ดีๆเลย เนี่ย ปึ๊บมันผลักได้เลยอ่ะ มาดวลกันหน่อย ปึ๊บ นี่แหละไปลงลาวาต้องผลักให้ลงลาวา เฮ้ยยะโอ้โหเขาจับล็อกแล้วครับ ปึ๊บ ไป skill ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ นี่เรียบร้อยตัวแตกไปโอ้โหชุลมุนสุดๆนะครับนี่คือเราแฟนคลับของพวกเรานะครับที่เล่นกันเมื่อกี้นะครับ
ไอ้แฟนคลับไอ้ที่
โอ้
สุดยอดเลย
ตีกันเมื่อกี้ แฟนคลับทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ
ดีครับแฟนคลับทั้งนั้นนะครับ
เล่นเก่งเล่นเก่งทุกคนเลย
โอ้โห
บอกแฟนคลับรักเรานะครับตีเอาตีเอา
ไอ้ตอนพิมพ์บอกรักนี่รักจังแต่ตอนตีกันนี่ โอ้โหดูเดือดจริง โดนลุมยำ
รักรักรักนะแต่ลิ้นนี่ตะวันไม่เลิกเลย
bye bye กันเลยพวกเรา
ปากบอกรักนะแต่เวลาตีกันนี่ตีกันเจ็บมากเลยอะบ๊าย
ได้ดี bye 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 bye
บายกันเร็วพวกเรา
ไป
บ๊าย
bye
บายบาย
บายบ๊าย
บ๊าย
บาย
บายเย
บายทุกคน
บายบาย้บาย
บ๊ายบาย
bye
นะบายบายบาย
บ๊ายบ
bye
บา
ายบ๊ายบาย
ย